Merry Christmas Nyob zoo xyoo tshiab นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศวันคริสต์มาส กิจกรรมแรกก็คือการฉลองพิธีมิสซา จากนั้นบาทหลวงก็จะมาเสกถ้ำและนำพระกุมารมาประทับในรางหญ้า ให้พระเจ้าอวยพรเราผ่านพิธีกรรมต่างๆ โดยวันนี้มีสัตบุรุษมาห้อมล้อมกันอย่างอบอุ่นเลย จากนั้นเราก็มาขอพรจากพระกุมารเยซู มีซานตาคลอสตัวน้อยมาขอพรด้วย น่ารักมากๆ และนี่คือดาวที่ส่งเข้าประกวด ดาวทุกดวงเนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆ แค่ขึ้นโครงไม้ไผ่ให้เป็นรูปดาวก็ว่ายากแล้ว ยังต้องตกแต่งให้สวยงามอีก ก่อนที่เราจะรับชมการแสดง ก็มีการร้องเพลงคริสต์มาสอวยพรเพื่อเปิดเวที จากนั้นก็เป็นการแสดง ซึ่งเป็นการแสดงที่หลากหลายมาก ที่นี่อยู่ติดชายแดนพม่า มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม การแสดงส่วนใหญ่หาชมได้ยาก นี่ก็คือการร่ายรำแบบม้ง ซึ่งมีทั้งความแข็งแรง สวยงาม และอ่อนช้อยไปด้วยกัน และนี่น่าจะเป็นชุดชนเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่งส่วนตัวประทับใจมากๆ โดยเฉพาะการร่ายรำของตัวละครชาย มีความแปลกตา ทะเล้นน่ารัก เด็กๆ ที่นี่เนี่ยมีความสามารถเยอะมาก ทั้งร้อง ทั้งเต้น ทั้งเล่นดนตรี ใครกำลังอยากสนับสนุนเด็กๆ ให้มีโอกาส สามารถเข้ามาสนับสนุนได้นะคะ และนี่ก็คือผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดดาว จับบัตรสอยดาวเป็นอีกกิจกรรมที่สนุกมากๆ ซื้อบัตรสอยดาวใบละ 20 บาท เสร็จแล้วก็มาล้วงไหตามจำนวนบัตรที่เราซื้อมา ปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะที่ทุกคนได้สอยดาว ก็เพราะมีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุน ทำให้กิจกรรมวันนี้มีรอยยิ้มและมีชีวิตชีวามากๆ เราเอาเบอร์ที่ได้จากไหไปแลกของ แทนแทนแทน นี่คือของที่เราได้นะ ใครได้ของขวัญพิเศษจะเป็นชื่อแบบนี้ ผ้านวมพิเศษ เครื่องซักผ้า จักรยาน จับรางวัลเสร็จแล้วเราวาร์ปมาดูน้องๆ ต่อ ขอสารภาพเลยว่าคิดถึงตัวเองตอนเป็นวัยรุ่นเลย อยากจะย้อนวัยซะแล้ว และนี่คือคนที่ได้รับรางวัลเครื่องซักผ้า และรางวัลจักรยาน ทำบุญยังไงก่อนให้จับได้ ยินดีกับทุกท่านที่ได้ของขวัญพิเศษด้วยนะคะ และนี่ก็คือผลงานของเราเป็นยังไงบ้างคะ ติดไฟแล้วสวยมาก พามาดูตามสัญญาแล้ว ถ้าชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ